โอ้ อันนี้แจ่วอิหยัง
แจ่วปลาแดก
อันนี้เป็นบักม่วงหยัง บักม่วงน้อย
บักม่วงน้อย
เป็นหยังเขาเอิ้นบักม่วงน้อย
เอามันน้อย
<laughs> เออ ถ้าหน่วยใหญ่เอิ้นว่าบักม่วง
ม่วงใหญ่
<laughs> อุ้ย เบิ่งผักบัวครับ
ผักบัวกับบ้านเฮาเด้
แจ่วเฮ็ดจั่งใดนี่แม่ มันมีส่วนประกอบหยังเนี่ย
ก็ใส่พริกผง ใส่ปลาแดกบ้านเฮา
ปลาแดก อู้ ตอนปลาแดก
แจ่วปลาแดก
ใส่หยังอีก
ใส่ข้าวคั่วนำนี่ล่ะ มันจั่งหอม
ข้าวคั่ว พริกผง น้ำตาลนำบ่ หวานๆ
น้ำตาล
แค่นี้เลย
แม่น
ว้าว
ปลาเข็งเด้
ตอนปลาแดกอีแม่ แต่บ่เหม็นอีหลี
บ่เหม็น บ่เหม็น กับหมากม่วงน้อยเนี่ย โอ้ย สุดยอดเลย มันหอมข้าวคั่วเข้าไป
แซ่บๆ นำกันครับ นำกันครับ คนใดสองคนเนี่ย
น้ำลายไหลก็มีอยู่